สวัสดีมิตรรักคอบอลทุกท่านนะครับ อยู่กับผมเช่นเดิมนะครับจ๊อช ฟันธงนะครับ เราก็อยู่กันที่ช่องดูบอลหลังบ้าน Channel นะครับ ซึ่งวันนี้ครับฟุตบอลก็ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะเป็นค่ำคืนวันศุกร์ที่ยังพอมีลีกใหญ่ๆให้เตะกันบ้างนะครับ วันนี้ครับผมคัดมา 5 คู่ 5 ลีกนะครับ ก็จะมีเจลีกอยู่ 1 คู่จะเป็น FC โตเกียวเจอกับคาวาซากิ ฟรอนตาเล่บุนเดสลีก้าครับโคโลญจน์เจอกับแฮร์ธ่า เบอร์ลินนะครับกัลโช่ เซเรียอาลาซิโอเจอกับเลชเช่ลาลีก้าสเปนมายอร์ก้าเจอกับกาดิชแล้วก็ลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับจะเป็นล็องส์เจอกับแร็งส์นะครับซึ่งทั้งหมดทั้ง 5 คู่ในวันนี้ผมจะไปทางไหนกันบ้างก็รอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับแต่ก่อนนี้เราจะเข้าชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลเราไปดูผลฟุตบอลเมื่อวานกันหน่อยนะครับสำหรับผลฟุตบอลเมื่อวานนะครับบอลเต็งมีอยู่ 1 ตัวนะครับแล้วก็เมื่อวานเนี่ยผมเลือกไปที่คู่ของโรม่ากับเลเวอร์คูเซ่นนะคู่นี้นะครับผมเลือกกดวางสกอร์สูงไปที่ราคา 2 ลูกควบนั่นหมายความว่าต้องยิง 3 เม็ดถึงจะได้กินเต็มนะจบเกมนะครับเป็นโรม่าเอาชนะเลเวอร์คูเซ่นไปด้วยสกอร์1-0ก็เมื่อวานมีบอลเต็งก็ไม่เข้าเป้านะครับก็ถ้าใครที่ต่อโรม่าหรือว่ากดสกอร์ต่ำไปคู่นี้ก็ถือว่ารับทรัพย์กันไปนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูครับว่าผมจะไปแก้มือตัวไหนนะครับซึ่งฟุตบอลก็ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะครับ และคู่แรกในวันนี้ครับเราไปเริ่มกันที่ศึกเจลีกนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่าง FC โตเกียวจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคาวาซากิ ฟรอนตาเล่นะครับ คู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามเจแปนเนชั่นแนลสเตเดียมจะเตะกันในเวลา 5:30 นในช่วงเวลาเย็นนะครับเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับ FC โตเกียวอยู่อันดับที่ 11 แข่งไปแล้ว 12 นัดชนะ 4 เสมอ 3 แพ้ไป 5 เกมยิงได้ 14 เสียไป 17 ประตูมีอยู่ 15 คะแนนส่วนฝั่งฟรอนตาเล่อยู่อันดับที่ 6 นะครับแข่งไปแล้ว 12 นัดชนะ 5 เสมอ 3 แพ้ไป 4 เกมยิงได้ 15 เสียไป 14 ประตูมีอยู่ 18 คะแนนครับสถิติ Head to Head นะครับผลงานที่เคยเจอกัน 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับก็ไม่น่าเชื่อนะในรอบ 5 เกมนะครับเป็นคาวาซากิ ฟรอนตาเล่เก็บชัยชนะเหนือ FC โตเกียวได้ทั้ง 5 เกมเลยนะครับโดยที่เกมล่าสุดที่ทั้ง 2 ทีมนี้ได้เคยเจอกันก็เมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วเป็น FC โตเกียวเปิดบ้านแพ้ให้กับฟรอนตาเล่ไปด้วยสกอร์3-2 ฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับ FC โตเกียวครับเก็บชัยชนะไปได้ 3 แล้วก็แพ้ไป 2 เกม เกมล่าสุดเป็นเกมที่ FC โตเกียวนะฮะแพ้ให้กับคอนซาโดเรซัปโปโรไปด้วยสกอร์5-1 ผลประกอบการของ FC โตเกียวในรอบเกม FC โตเกียวพาทำเงินไปที่ 3 เกมพาลบไป 2 เกม คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรที่ 60% นะครับส่วนฝั่งคาวาซากิ ฟรอนตาเล่ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดฟรอนตาเล่ชนะไป 4 เสมอ 1 โดยที่ในรอบ 5 เกมนี้ครับฟรอนตาเล่ไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับเกมล่าสุดเป็นเกมที่คาวาซากิ ฟรอนตาเล่เปิดบ้านเอาชนะซากันโตซูไปได้ด้วยสกอร์1-0 ผลประกอบการของฟรอนตาเล่ในรอบเกมคาวาซากิ ฟรอนตาเล่พาทำเงินไปที่ 3 เกม แล้วก็ยกไป 2 เกมนะครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรที่ 60% ซึ่งเรทราคาคู่นี้นะครับก็เปิดมาที่ทีมเยือนอย่างคาวาซากิ ฟรอนตาเล่ต่ออยู่ที่ราคาปปนะครับราคาณตอนนี้ราคายังอยู่ที่ทีมเยือนอย่างฟรอนตาเล่ต่ออยู่ที่ราคาปปนะครับถ้าเราไปลองฝั่ง FC โตเกียวราคาน้ำเจอที่ 1.97 ถ้าเราไปต่อฝั่งฟรอนตาเล่เนี่ยราคาน้ำเจอที่ 1.94 นะครับก็ซึ่งคู่นี้ครับเป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมถ้ามองถึงสถานการณ์ณตอนนี้ก็ถือว่า เจลีกเพิ่งเริ่มต้นได้ 12 นัดนะก็ทั้ง 2 ทีมยังคงมีคะแนนไม่ต่างกันมากนักถึงแม้ว่าอันดับจะต่างกันนะอย่างฟรอนตาเล่อยู่อันดับที่ 6 แล้วก็ FC โตเกียวนะอยู่อันดับที่ 11 แต่ว่าทั้ง 2 ทีมนะครับมีคะแนนห่างกันเพียงแค่ 3 คะแนนเพียงเท่านั้น ซึ่งจากฟอร์มการเล่นก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าฟรอนตาเล่ชั่วโมงนี้ฟอร์มค่อนข้างจะดูเอาเรื่องนะในรอบ 5 เกมนะครับฟรอนตาเล่สามารถเก็บชัยชนะได้ถึง 4 เกมมีเสมอไป 1 เกมนะโดยที่ไม่แพ้ใครในรอบ 5 เกมนี้นะครับแล้วก็เป็นการเอาชนะมา 3 เกมติดต่อกันไม่ว่าเป็นการเอาชนะอาวิสปาฟุกุโอกะเอาชนะเกียวโตซังกาแล้วก็เอาชนะสกันโตซูนาในเกมล่าสุดนี้นะครับส่วนฝั่ง FC โตเกียวครับฟอร์มก็ไม่ได้ขี้เหร่มากนักเป็นการเอาชนะ 3 นัดจาก 5 เกมหลังสุดต่างว่าในช่วง 2 เกมหลังสุด FC โตเกียวก็เรียกได้ว่าปืนฝืดไปเหมือนกันนะเนื่องจาก FC โตเกียวนะครับแพ้มา 2 เกมติดต่อกันนะแพ้กับอวิสปาฟุกุโอกะกับแพ้กับซัปโปโรไปที่สกอร์ 5-1 ถือว่าเกมนี้เนี่ยเกมรับของ FC โตเกียวค่อนข้างจะมีปัญหานะครับซึ่งถ้าเรามาดู line up ของทั้ง 2 ทีมนะเริ่มจากเจ้าบ้านอย่าง FC โตเกียวภายใต้การคุมทีมของอัลเบิร์ตปูอิกนะครับวันนี้ครับ FC โตเกียวคาดว่าน่าจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับแนวรับก็จะมียาสุกิคิโมโตะจะคุมบัญชาการในเกมรับตรงกลาง 3 คนวันนี้คาดว่าจะเป็นเคยุมัสึกิเคโงฮิงาชิแล้วก็ซูโตะอาเบะนะครับโดยที่3ในลูกวันนี้คาดว่าจะใช้เรียวมะวัตานาเบะดิโกโอริเวล่าแล้วก็โทริโตะนาคากาวะนะครับส่วนฝั่งทีมเยือนครับคาวาซากิฟรอนตาเล่ภายใต้การคุมทีมของโตรุโอนิกินะครับสำหรับความพร้อมของฝั่งฟรอนตาเล่ในวันนี้ครับก็คาดว่าเกมนี้จะไม่มีชื่อของเจ้าเจชนาธิปสงกระสินนะครับโดยที่วันนี้ครับคาดว่าโอนิกิก็จะวางระบบ 4-3-3 นะครับแนวรับก็จะมีชินทาโร่คุรุมายะจะคุมบัญชาการในเกมรับตรงกลาง 3 คนวันนี้คาดว่าจะใช้ยาสุโตะวากิสกะ จัวสมิธเออร์บานโนแล้วก็ทัตสึกิเซโกะนะครับอยู่ที่3ในลุกวันนี้คาดว่าจะเป็นมาซินโยไทเซมิยาชิโร่แล้วก็อากิฮิโร่อิเอนางะนะครับซึ่งถ้าเรามองถึง line up ของทั้งสองทีมครับวันนี้ line up ของทั้งสองทีมก็ถือว่าเป็นผู้เล่นชุดใหญ่จัดเต็มมากันเลยนะครับซึ่งตัวทีเด็ดในเกมรุกของทั้งสองทีมนะฝั่งเจ้าบ้านก็จะเป็นนาคางาวะนะครับที่นำเป็นดาวซัลโวของ FC โตเกียวณชั่วโมงนี้ซึ่งนาคางาวะเนี่ยยิงซึ่งนาคางาวะครับลงเล่นไปแล้ว 11 นัดนะฮะกดไปแล้ว 4 ประตูนะครับส่วนฝั่งทีมเยือนก็จะเป็นมิยาชิโร่นะครับที่ลงเล่นไปแล้ว 12 เกมกดไป 3 ประตูนะครับซึ่งทั้ง2คนนี้นะครับก็จะมีชื่อลงเล่นเป็นตัวจริงในวันนี้ค่อนข้างจะแน่นอนนะครับนั่นนะครับจากภาพรวมของทั้ง 2 ทีมนะครับผมมองว่าเกมนี้ฝั่งคาวาซากิฟรอนตาเล่ดูดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดเจนนะซึ่งเกมรุกของคาวาซากิฟรอนตาเล่ก็ถือว่าค่อนข้างจะลงตัวนะจาก 5 นัดหลังสุดของคาวาซากิฟรอนตาเล่นะครับยิงประตูใส่คู่แข่งได้ถึง 12 ลูกนั่นหมายความว่าเกมรุกก็ถือว่าค่อนข้างจะลงตัวแล้วก็เกมรับก็ถือว่าค่อนข้างจะใช้ได้เลยหลังจากที่ในรอบ 5 เกมหลังสุดนี้คาวาซากิฟรอนตาเล่ clean sheet ไป 3 นัดแล้วก็เสียไปเพียงแค่ 2 ประตูเพียงนั้นนะเรียกได้ว่าทั้งรับทั้งรุกของฝั่งฟรอนตาเล่ก็ค่อนข้างจะลงตัวส่วนฝั่ง FC โตเกียวนะครับก็เรียกได้ว่าฟอร์มช็อตไปดื้อๆก่อนหน้านี้ฟอร์มดีนะซึ่ง 2 เกมสุดก็แพ้ไป 2 เกมติดต่อกันนะครับและถ้าเรามาดู head to head ของทั้ง 2 ทีมอีกครั้งนึงนะครับจะเห็นได้ชัดเลยว่าคู่นี้เนี่ยเหมือนบอลแพ้ทางเหมือนกับงูเหลือมกับเชือกกล้วยดีๆนี่เองนะเนื่องจากคาวาซากิฟรอนตาเล่ เจอกับ FC โตเกียวทีไรก็มักจะเป็นคาวาซากิฟรอนตาเล่เก็บชัยชนะเหนือ FC โตเกียวได้โดยตลอดเลย ซึ่ง 5 เกมหลังสุดคาวาซากิฟาดเรียบมา 5 เกมรวดเลยนะครับ ถ้าย้อนไปไกลถึง 10 เกมที่ 2 ทีมนี้ได้เคยเจอกันนะครับ ก็ยังคงเป็น FC โตเกียวนะ แพ้ทางฝั่งฟรอนตาเล่เนื่องจาก FC โตเกียวเก็บชัยชนะได้ 1 เกม แล้วก็มีเสมอไป1เกม นอกนั้น 8 เกมเป็นฟรอนตาเล่เก็บชัยชนะได้ทั้งหมดเลยนะครับฉะนั้นครับจากภาพรวมของทั้ง 2 ทีมในวันนี้ ทีมเยือนอย่างคาวาซากิฟรอนตาเล่วันนี้ค่อนข้างจะสวยเลยนะครับ จากราคาที่เปิดมาวันนี้เป็นฟรอนตาเล่ต่ออยู่ที่ราคาปอคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างคาวาซากิฟรอนตาเล่จะบุกมาเฉือนชนะไปได้ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่2นะครับไปกันที่ศึกบุนเดสลีกาเยอรมันก็จะเป็นคู่ระหว่างแพะบ้า FC โคโลนจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของหญิงชราแฮร์ธ่า เบอร์ลินนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามไรเอเนจีสตาดิโอนนะครับจะเตะกันในเวลา ตี 1:30นะครับเรามาดูผลงานในลีกของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับโคโลญอยู่อันดับที่ 11 แข่งไปแล้ว 31 นัดชนะ 9 เสมอ 11 แพ้ไป 11 เกมยิงได้ 42 เสียไป 49 ประตูมีอยู่ 38 คะแนนส่วนฝั่งแฮร์ธ่า เบอร์ลินรั้งอันดับที่ 18 อยู่จมบ๊วยของตารางนะครับแข่งไปแล้ว 31 นัดชนะ 6 เสมอ 7 แพ้ไป 18 เกมยิงได้ 37 เสียไป 62 ประตูมีอยู่ 25 คะแนนครับสถิติ Head to Head นะครับผลงานที่เคยเจอกัน 5 นัดหลังสุดในทุกรายการโคโลนครับเก็บชัยชนะไปได้ 2 นัดเสมอกัน 2 นัดแล้วก็เป็นโคโลนนะครับเก็บชัยชนะไปได้ 1 นัดนะครับโดยที่เกมล่าสุดที่ทั้ง 2 ทีมนี้ได้เคยเจอกันนะก็เป็นแฮร์ธ่า เบอร์ลินนะครับเปิดบ้านเอาชนะโคโลญไปได้ด้วยสกอร์2-0 ฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับโคโลญเก็บชัยชนะไปได้3เสมอ1แล้วก็แพ้ไป 1 เกมเกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่โคโลญนะครับบุกไปเอาชนะไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นมาได้สกอร์2-1 ผลประกอบการของโคโลญในรอบเกมโคโลญพาทำเงินไปที่ 3 เกมยกไป 1 เกมพาลบไป 1 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 60% ส่วนฝั่งแฮร์ธ่า เบอร์ลินนะครับฟอร์ม 5 นัดหลังสุดแฮร์ธ่าชนะ 1 แล้วก็แพ้ไปถึง 4 เกมนะซึ่งเกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่แฮร์ธ่า เบอร์ลินเปิดบ้านเอาชนะสตุ๊ตการ์ทไปได้ด้วยสกอร์2-1 ผลประกอบการของแฮร์ธ่า เบอร์ลินในรอบเกมแฮร์ธ่า เบอร์ลินพาทำเงินไปที่ 2 เกมยกไป 1 เกมพาลบไป 2 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 40% นะครับซึ่งราคาคู่นี้ครับก็เปิดมาที่เจ้าบ้านอย่างโคโลญต่ออยู่ที่ราคาครึ่งลูกแล้วก็มีบางสำนักนะเป็นโคโลญต่อไปที่ราคาครึ่งลูกนะครับแล้วก็ถ้าเป็นราคาครึ่งลูกเนี่ยราคาน้ำหลายๆสำนักก็จะเทไปทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างโคโลญด้วยนะครับซึ่งราคาณตอนนี้นะครับราคามาอยู่ที่เจ้าบ้านโคโลญต่ออยู่ที่ราคาครึ่งลูกนะครับถ้าเราไปต่อฝั่งโคโลญราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.87 ถ้าเราไปลองฝั่งแฮร์ธ่า เบอร์ลินนะครับราคาน้ำเจอที่ 2.04 นะครับซึ่งคู่นี้ครับก็เป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมถ้ามองถึงสถานการณ์ณชั่วโมงนี้นะก็ถือว่าเป็น FC โคโลญนะครับก็ค่อนข้างจะปลอดภัยจากการตกชั้นไปเรียบร้อยก็เหลือการเล่นอีก 3 นัดนะก็คะแนนค่อนข้างจะทิ้งขาดแล้วนะครับส่วนฝั่งแฮร์ธ่า เบอร์ลินณชั่วโมงนี้ถือว่าสุ่มเสี่ยงที่จะตกชั้นเป็นอย่างมากแล้วนะเนื่องจากแฮร์ธ่า เบอร์ลินจมบ๊วยอยู่ของตารางแล้วก็มีอยู่ 25 คะแนนยังเหลือการแข่งขันอีก 3 นัดเนี่ยตามทฤษฎียังคงเป็นไปได้สำหรับแฮร์ธ่า เบอร์ลินนะซึ่งแฮร์ธ่า เบอร์ลินครับก็ต้องลุ้นให้ชาลเก้ฮอฟเฟนไฮม์แล้วก็เอาส์บวกเนี่ยต้องลุ้นให้ 3 ทีมนี้เนี่ยพลาดทุกเกมจากเกมที่เหลือนะก็เป็นโอกาสค่อนข้างจะยากพอสมควรนะครับและถ้ามองถึงฟอร์มการเล่นนะครับก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าแฮร์ธ่า เบอร์ลินก็ ฟอร์มไม่ค่อยจะสู้ดีนะ แต่จะมากระเตื้องก็เกมที่แล้วที่เอาชนะสตุ๊ตการ์ทในบ้านด้วยสกอร์ 2-1 นะฮะ แต่ก่อนหน้านี้ครับก็เป็นแฮร์ธ่า เบอร์ลินแพ้มา 4 เกมรวดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นการแพ้กับบาเยิร์นแพ้กับเบเมน แพ้ให้กับชาเก้แล้วก็แพ้กับไลป์ซิกนะครับ ซึ่งจะสวนทางกันกับฝั่งโคโลนที่ฟอร์มค่อนข้างจะดูดีกว่า ถึงแม้ว่าโคโลนฟอร์มจะไม่เปรี้ยงป้างมากนักนะครับ แต่ก็ยังคงมีเกมชนะให้เห็นอย่างต่อเนื่อง บวกกับเกมล่าสุดโคโลนเอาชนะเลเวอร์คูเซนไปด้วยสกอร์2-1 เกมนี้ถือว่าเป็นเกมที่เรียกความมั่นใจกับโคโลนได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ซึ่งจาก line up ที่ออกมาในวันนี้นะครับก็คาดว่า FC โคโลนน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับ แนวรับก็จะมีตีโบฮูเบอร์จะคุมบัญชาการในเกมรับ มิดฟิลด์คู่กลางวันนี้คาดว่าจะเป็นอิลิกมาเทลจะเล่นคู่กับแอนเนสซาคิลี่นะครับ โดยที่3ในโลกวันนี้คาดว่าจะเป็นเจนทิลแมนฟอร์เรนคานแล้วก็ลินตันไมน่านะครับหน้าเป้าวันนี้ก็จะวางดาวิซาเก้จะลงล่าตาข่ายในวันนี้ ส่วนฝั่งทีมเยือนครับแฮร์ธ่า เบอร์ลินวันนี้ครับแฮร์ธ่า เบอร์ลินน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับแนวรับก็จะมีฟิลิปอูเมโมวิชจะคุมบัญชาการในเกมรับ มิดฟิลด์คู่กลางวันนี้ก็จะเป็นลูคัสทอซาร์จะเล่นกลางคู่กับมอร์ตันดาไดนะครับ โดยที่3ในลูกวันนี้คาดว่าจะใช้โรดี้ลูเคบาคิโอฟอเรนลีเดนเนกเลอร์แล้วก็เจสซิกเอ็นกัมคามนะครับ โดยที่หน้าเป้าก็จะวางศูนย์หน้าตัวเก่าอย่างสเตฟานโยเวติชจะลงล่าตาข่ายในวันนี้ และซึ่งคู่นี้ครับถ้ามองถึงผลงานที่ผ่านมาแล้วก็เทียบจากราคาแฮนดิแคปที่เปิดมาเป็นเจ้าบ้านอย่างโคโลนต่ออยู่ที่ราคาครึ่งลูก คู่นี้ส่วนตัวผมมองว่า FC โคโลนเจ้าบ้านค่อนข้างจะดูดีกว่านะ ในรอบ5เกมนะครับ FC โคโลนหลุดไปแพ้แค่เกมเดียว แล้วก็เก็บชัยชนะ1 3 เกม เรียกได้ว่าฟอร์มโคโลนนิ่งกว่าบวกกับเกมวันนี้ครับโคโลนได้เล่นในบ้านด้วย ซึ่งฟอร์มของโคโลนการเล่นในบ้านก็ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่นะครับ และอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจนะครับสำหรับ Head to Head ก็ถือว่าทั้ง 2 ทีมผลงานก็สูสีกันนะ แต่ถ้าเราส่องดูดีๆนะครับโคโลนเก็บชัยชนะได้ 2 เกมจาก 5 เกมหลังสุด แล้วก็ในรอบ 5 เกมหลังสุดที่โคโลนเจอกับแฮร์ธ่า เบอร์ลินนะโคโลนพาทำเงินไปถึง 4 เกมนะครับฉะนั้นคู่นี้จากราคาที่เปิดมาเป็นเจ้าบ้านโคโลนต่ออยู่ที่ราคาครึ่งลูก คู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่าง FC โคโลนจะเปิดบ้านเฉือนชนะไปได้ ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ 3 นะครับ ข้ามไปกันที่ศึกกัลโช่เซเรียอาก็จะเป็นคู่ระหว่างอินซีฟ้าขาวลาซิโอจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเลชเช่นะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามสตาดิโอโอลิมปิโกณกรุงโรมจะเตะกันในเวลา 01:45 นะครับเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับลาซิโออยู่อันดับที่ 3 แข่งไปแล้ว 34 นัดชนะ 19 เสมอ 7 แพ้ไป 8 เกมยิงได้ 52 เสียไป 26 ประตูมีอยู่ 64 คะแนน ส่วนฝั่งเลชเช่อยู่อันดับที่ 16 แข่งไปแล้ว 34 นัดชนะ 7 เสมอ 10 แพ้ไป 17 เกมยิงได้ 28 เสียไป 41 ประตูมีอยู่ 31 คะแนนครับ สถิติ Head to Head นะครับผลงานที่เคยเจอกัน 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับลาซิโอครับเก็บชัยชนะไปได้ 2 นัดเสมอกัน 1 นัด แล้วก็เป็นเลชเช่เก็บชัยชนะไปได้ 2 นัดนะครับโดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันก็เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาเป็นเลชเช่นะครับพลิกล็อกเปิดบ้านเอาชนะลาซิโอไปได้ด้วยสกอร์2-1 นะครับฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับลาซิโอเก็บชัยชนะไปได้ 2 แล้วก็แพ้ไป 3 เกม เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ลาซิโอนะครับแพ้กับ AC มิลานไปด้วยสกอร์2-0 ผลประกอบการของลาซิโอในรอบ 5 เกมลาซิโอพาทำเงินไปที่ 2 เกมพาลบไป 3 เกม คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 40%ส่วนฝั่งเลเช่ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดเลเช่ชนะไป 1 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 3 เกม เกมล่าสุดเป็นเกมที่เลเช่เปิดบ้านแพ้ให้กับเวโรนาไปด้วยสกอร์1-0 ผลประกอบการของเลเช่ในรอบ 5 เกมนะครับเลเช่พาทำเงินไปที่ 1 เกม ยกไป 1 เกม พาลบไป 4 เกม พาลบไป 3 เกม คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 20%นะครับก็ซึ่งเลยราคาคู่นี้นะครับก็เปิดไปที่เจ้าบ้านลาซิโอต่ออยู่ที่ราคาครึ่งควบลูกนะครับราคาณตอนนี้นะก็ยังคงเป็นราคาลาซิโอต่ออยู่ที่ราคาครึ่งควบลูก ถ้าเราไปต่อฝั่งลาซิโอราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.90 ถ้าเราไปลองฝั่งเลเช่ราคาน้ำจะอยู่ที่ 2.01 นะครับก็ซึ่งคู่นี้ครับเป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมที่สถานการณ์แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะเจ้าบ้านลาซิโอครับยังคงลุ้นพื้นที่ไปเล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเรียกได้ว่าลาซิโอยังคงต้องลุ้น top four กันต่อไปเนื่องจากฤดูกาลนี้การลุ้น top four ก็ค่อนข้างจะเข้มข้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นยูเวนตุสอินเตอร์มิลานเอซีมิลานนะครับบิ๊กทีมเหล่านี้ก็ลุ้น top four ทั้งหมดเลย ซึ่งถ้าใครได้พลาดไปนัด 2 นัดนะก็มีสิทธิ์หลุด top four ได้เลยนะครับซึ่งณชั่วโมงนี้ครับทุกๆทีมของกัลโช่เนี่ยแข่งไปแล้ว 34 นัด ยังเหลือการแข่งขันอีก 4 นัดก็ยังคงมีความเป็นไปได้ว่าบรรดาบิ๊กทีมเหล่านี้นะครับยังคงมีโอกาสสำหรับทุกทีมเลยนะสำหรับ top four นะครับส่วนฝั่งเลเช่อยู่อันดับที่ 16 ณชั่วโมงนี้ถ้ามองถึงผลงานบนตารางคะแนนก็ถือว่าเลเช่ยังคงสุ่มเสี่ยงที่จะตกชั้นอยู่นะเนื่องจากเลเช่ก็ยังคงไม่ปลอดภัยจากการตกชั้นเลเช่มีอยู่ 31 คะแนนนะครับมีคะแนนมากกว่าสเปเซียที่ยังคงต้องดิ้นรนหนีตกชั้นอยู่ที่ 4 คะแนนเพียงนั้นการแข่งขันยังเหลืออีก 4 นัดนะครับฉะนั้นมีความเป็นไปได้ว่าอันดับท้ายตารางระหว่างสเปเซียเวโรนาเลเช่และรวมไปถึงซาแลนิตาน่าเนี่ยก็ยังคงมีความสุ่มเสี่ยงทั้งหมด โดยเฉพาะเลเช่ยังไม่หลุดขาดจากการตกชั้นแน่นอนครับทั้ง 2 ทีมต้องการ 3 แต้มเกมนี้เป็นอย่างมากเลยนะ และถ้าเรามาส่องฟอร์มของทั้ง 2 ทีมนะ เจ้าบ้านลาซิโอช่วงหลังก็อยู่ในช่วงที่ฟอร์มไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่ลาซิโอเก็บชัยชนะได้ 2 เกมจาก 5 เกมหลังสุด แต่ถ้าเรามาเจาะลึกเกมที่แพ้ 3 เกมจาก 5 เกมหลังสุดลาซิโอจะแพ้ทีมใหญ่ทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแพ้กับเอซีมิลานแพ้กับอินเตอร์มิลานแล้วก็แพ้กับโตริโนนะครับถ้าเป็นเกมที่ลาซิโอชนะเนี่ยลาซิโอส่วนใหญ่แล้วเวลาเจอทีมเล็กลาซิโอก็จะเก็บ 3 แต้มได้อย่างสบายนะไม่ว่าเป็นการเอาชนะซัสโซโลหรือแม้กระทั่งการเอาชนะสเปเซียนะครับซึ่งฟอร์มการเล่นของลาซิโอณชั่วโมงนี้ก็ไม่ต่างจากเลเช่สักเท่าไหร่แต่ว่าเลเช่เนี่ยมีเก็บชนะได้เกมเดียวจาก 5 เกมหลังสุด แล้วก็เป็น 2 เกมหลังสุดที่เลเช่หลุดแพ้มา 2 เกมติดต่อกันแล้วนะไม่ว่าจะเป็นการแพ้กับยูเวนตุสแล้วก็แพ้กับเวโรนาถ้าเรามาส่องถึง line up ของทั้ง 2 ทีมนะครับวันนี้ครับลาซิโอก็คาดว่าน่าจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับแนวรับก็จะมีอเลสซิโอโรมาโยรีจะคุมบัญชาการในเกมรับ ตรงกลาง 3 คนวันนี้คาดว่าจะเป็นลุยส์อาเมโต มาคอส อันโตนิโอ แล้วก็เซอร์กีมิลินควิชซาวิชนะครับ โดยที่3ในลูกวันนี้คาดว่าจะเป็นฟิลิเป้ แอนเดอร์สัน ชิโร อิมโบมิเร่ แล้วก็มัตเทียสซักคายีนะครับ ส่วนฝั่งเลเช่วันนี้คาดว่าน่าจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับ แนวรับก็จะมีซามูเอล อุมติตี้จะคุมบัญชาการในเกมรับ ตรงกลาง 3 คนวันนี้คาดว่าจะใช้อเล็กซ์ กิดบิน มอร์เทน ฮูมัน แล้วก็เลมี่ โอดินนะครับ โดยที่3ในลูกวันนี้คาดว่าจะเป็นกาเบรียล สเตฟาเฟซ่า อัสซันคิเซ่ แล้วก็เฟเดริโก ดิฟานเชสโกนะครับนั่นนะครับคู่นี้ครับถ้าจะมองหาทีมทำกำไรนะส่วนตัวผมขอเล็งไปที่เจ้าบ้านอย่างลาซิโอที่ ถึงแม้ว่าฟอร์มจะไม่โดดเด่นมากนัก แต่ว่าลาซิโอเวลาเจอทีมเล็กลาซิโอก็จะปราบได้อยู่เสมอเลยนะ บวกกับถ้าลาซิโอได้เล่นในบ้านนะครับลาซิโอก็มักจะมีผลงานที่ค่อนข้างจะดูดีนะฤดูกาลนี้ครับลาซิโอเล่นในบ้านไปทั้งหมด 17 นัดนะฮะชนะ 10 เสมอ 3 แพ้ไป 4 เกมนะฮะในบ้านยิงได้ถึง 27 แล้วก็เสียไปเพียงแค่ 14 ประตูเพียงเท่านั้น ส่วนทางกับฝั่งทีมเยือนอย่างเลชเช่ที่เล่นเกมเยือนทั้งฤดูกาลนี้นะครับเล่นไปทั้งหมด 17 เกม ชนะได้ 4 เสมอ 3 แล้วก็แพ้ไปถึง 10 เกมนะ เกมเยือนของเลชเช่ยิงได้ 12 แล้วก็เสียไปถึง 20 ประตู ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยลาซิโอค่อนข้างจะดูดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดเจน ฉะนั้นคู่นี้จากราคาที่เปิดมาเป็นลาซิโอต่ออยู่ที่ราคาครึ่งควบลูก ส่วนตัวผมมองว่าวันนี้ครับด้วยสถานการณ์ของลาซิโอที่ยังคงต้องลุ้น top four กันต่อไป คาดว่าวันนี้ลาซิโอจะเน้น 3 แต้มในบ้านเกมนี้เป็นหลักนะบวกกับเกมนี้มาเจอกับเลชเช่ที่เป็นทีมรองบอลที่ฟอร์มไม่ค่อยจะสู้ดี คู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่อินซีฟ้าขาวลาซิโอยืนพื้นผมมองว่าวันนี้ลาซิโอจะเปิดบ้านเฉือนชนะไปได้ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ 4 นะครับ ข้ามไปกันที่ศึกลาลีก้าสเปนก็จะเป็นคู่ระหว่างมายอร์ก้าจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของกาดิชนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามบิซิตมายอร์ก้าเอสตาดีจะเตะกันในเวลาตี 2ตรงนะครับเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับมายอร์ก้าอยู่อันดับที่ 12 แข่งไปแล้ว 33 นัดชนะ 11 เสมอ 8 แพ้ไป 14 เกมยิงได้ 32 เสียไป 37 ประตูมีอยู่ 41 คะแนนส่วนฝั่งกาดิชอยู่อันดับที่ 15 แข่งไปแล้ว 33 นัดชนะ 8 เสมอ 11 แพ้ไป 14 เกมยิงได้ 26 เสียไป 49 ประตูมีอยู่ 35 คะแนนครับ สถิติ Head to Head นะครับผลงานที่เคยเจอกัน 5 นัดหลังสุดในทุกรายการมายอร์ก้านะครับเก็บชัยชนะไปได้ 2 นัด เสมอกัน 2 นัด แล้วก็ฝั่งกาดิชเก็บชัยชนะไปได้ 1 นัดนะครับโดยที่เกมล่าสุดที่ทั้ง 2 ทีมนี้ได้เคยเจอกันก็เป็นเกมที่กาดิชเปิดบ้านเอาชนะมายอร์ก้าไปได้ด้วยสกอร์2-0 เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมานะครับ 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับ มายอร์ก้าเก็บชัยชนะไปได้ 2 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 2 เกม เกมล่าสุดเป็นเกมที่มายอร์ก้าแพ้ให้กับคิโรนาไปด้วยสกอร์2-1 ผลประกอบการของมายอร์ก้าในรอบเกม มายอร์ก้าพาทำเงินไปที่ 3 เกมพาลบไป 2 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรที่ 60% ส่วนฝั่งกาดิชฟอร์ม 5 นัดหลังสุดกาดิชชนะไป 1 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 3 เกม เกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่กาดิชแพ้ยับให้กับแอตมาดริดไปด้วยสกอร์5-1 ผลประกอบการของกาดิชในรอบเกมนะครับกาดิชพาทำเงินไปที่ 2 เกมพาลบไป 3 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 40% นะครับซึ่งในราคาคู่นี้ครับก็เปิดไปที่เจ้าบ้านอย่างมายอร์ก้าต่ออยู่ที่ราคาครึ่งลูกแล้วก็มีบางสำนักนะเป็นมายอร์ก้าต่ออยู่ที่ราคาปปนะครับ ราคาณตอนนี้นะครับราคามาอยู่ที่เจ้าบ้านอย่างมายอร์ก้าต่ออยู่ที่ราคาปปถ้าเราไปต่อฝั่งมายอร์ก้าราคาน้ำเจอที่ 1.81 ถ้าเราไปลองฝั่งกาดิชราคาน้ำเจอที่ 2.11 นะครับซึ่งคู่นี้ครับเป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมถ้ามองถึงสถานการณ์ณตอนนี้ก็เป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะแตกต่างกันนะครับเจ้าบ้านมายอร์ก้าอยู่อันดับที่ 12 แข่งไปแล้ว 33 นัดมีอยู่ 41 คะแนนถ้าถามว่ามายอร์ก้าเนี่ยหลุดจากโซนตกชั้นไหมก็ถือว่าค่อนข้างจะสบายใจไปได้เปาะหนึ่งแล้วนะครับส่วนฝั่งกาดิชอยู่อันดับที่ 15 กาดิชมีอยู่ 35 คะแนนนะครับก็ยังคงที่จะมีโอกาสสุ่มเสี่ยงที่จะตกชั้นอยู่นะสำหรับกาดิชนะครับเนื่องจากคะแนนยังไม่ทิ้งขาดจากเกตาเฟ่ ที่อยู่อันดับที่ 18 นะครับห่างกันเพียงแค่คะแนนเดียวเพียงเท่านั้นนะครับแต่ในความโชคดีของกาดิชก็คือว่ายังมีอีกหลายทีมที่อยู่ในเครือข่ายที่จะลุ้นตกชั้นเหมือนกัน นอกจากกาดิชนะครับก็จะมีอาเมเรียและอัลบายาโดลิดบาเลนเซียแล้วก็เกตาเฟ่นะรวมไปถึงเอสปันยอนด้วยนะครับและถ้าเรามาส่องถึงฟอร์มการเล่นของทั้ง 2 ทีมถือว่าทั้ง 2 ทีมฟอร์มไม่ต่างกันสักเท่าไหร่แต่ว่าเป็นมายอร์ก้าที่ฟอร์มดีกว่าเล็กน้อยถ้ามองถึงภาพรวมนะแต่ว่าในช่วงหลังครับ3นัดหลังสุดของมายอร์ก้าไม่เคยเอาชนะใครได้เลยมีเสมอไป1เกมแล้วก็แพ้ไป2เกมนะครับส่วนฝั่งกาดิชนะครับก็เก็บชัยชนะได้เกมเดียวจาก5เกมหลังสุดแต่ว่าเป็นเกมล่าสุดที่กาดิชแพ้ยับให้กับแอตมาดริดไปที่สกอร์5-1ก็ถือว่าเกมเนี้ยเกมรับของกาดิชก็ปัญหาค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับแน่นอนนะครับถ้าเราจะมองหาทีมทางใดส่วนตัวผมมองว่าด้วยสถานการณ์ของทั้ง2ทีมที่ค่อนข้างจะแตกต่างกันนะซึ่งมายอร์ก้าถ้าเทียบกับกาดิชนะครับผมมองว่าทั้ง2ทีมนี้ก็ไม่แตกต่างกันสักเท่าไหร่ทั้งด้วยฟอร์มการเล่นและก็ศักยภาพทีมนะจากราคาที่เปิดมาณตอนนี้เป็นมายอร์ก้าต่ออยู่ที่ราคาปปนะครับคู่นี้ส่วนตัวผมชอบฝั่งทีมเยือนอย่างกาดิชมากกว่าเนื่องจากสถานการณ์ของกาดิชณช่วงนี้ครับเรียกได้ว่าเป็นบอลลุ้นหนีตกชั้นนะซึ่งถ้าเราไปเทียบจากคู่เมื่อสักครู่นะหรือว่าคู่ที่แล้วเนี่ยที่เป็นลาซิโอกับเลเช่คู่นี้เนี่ยด้วยศักยภาพทีมลาซิโอเหนือกว่าเลชเช่ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับถึงแม้ว่าเลชเช่จะลุ้นตกชั้นแต่คู่นั้นเนี่ยลาซิโอข่มมิดเลยนะแต่คู่นี้นะมายอร์ก้ากับกาดิชนะครับก็ถือว่าไม่ต่างกันสักเท่าไหร่ผมมองว่าวันนี้ด้วยความที่กาดิชต้องลุ้นตกชั้นแบบสุดกำลัง เกมนี้อย่างน้อยๆนะครับกาดิชจะแบ่ง1แต้มออกไปคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่กาดิชจะยันเสมอได้ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่5นะครับปิดท้ายกันที่ศึกลีกเอิงฝรั่งเศสก็จะเป็นคู่ระหว่างล็องจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแร็งนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามโบราเดเรลิสจะเตะกันในเวลา 2:00 ตรงนะครับเรามาดูอันดับตารางคะแนนของทั้ง2ทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับล็องตอนนี้อยู่อันดับที่2แข่งไปแล้ว34นัดชนะ21เสมอ9แพ้ไป4เกมยิงได้57เสียไป26ประตูมีอยู่72คะแนนส่วนฝั่งแร็งนะครับอยู่อันดับที่10แข่งไปแล้ว34นัดชนะ12เสมอ14แพ้ไป8เกมยิงได้41เสียไป35ประตูมีอยู่50คะแนนครับสถิติ Head to Head นะครับผลงานที่เคยเจอกัน5นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับล็องครับเก็บชัยชนะไปได้4นัดแล้วก็เสมอกันไป1เกมโดยที่ในรอบ5เกมหลังสุดที่ทั้ง2ทีมนี้ได้เคยเจอกันนะแร็งนะครับไม่เคยเอาชนะล็องได้เลยซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ล็องนะครับบุกไปเอาชนะแร็งมาได้ด้วยสกอร์2-1ครับก็เรียกได้ว่าชื่อก็ค่อนข้างจะใกล้เคียงกันนะสำหรับคู่นี้นะครับฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมานะครับ5นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับล็องครับเก็บชัยชนะไปได้4แล้วก็แพ้ไป1เกมเกมล่าสุดเป็นเกมที่ล็องนะครับเปิดบ้านเอาชนะโอลิมปิกมาร์เซยไปได้ด้วยสกอร์2-1ผลประกอบการของล็องในรอบเกมล็องพาทำเงินไปที่3เกมพาลบไป2เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรที่ 10% ส่วนฝั่งแรงทีมเยือนนะครับแรงฟอร์ม 5 นัดหลังสุดแรงชนะไป 1 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไปที่ 3 เกม เกมล่าสุดเป็นเกมที่แรงเปิดบ้านเอาชนะลิวไปได้ด้วยสกอร์1-0 ก็เรียกได้ว่าโอ้ทั้งล็องทั้งแรงทั้งลิวเลยนะครับดีนะยังมีแลนอีกทีมนึงนะสำหรับลีกเอิงนะครับซึ่งผลประกอบการของแรงในรอบ 5 เกมนะครับแรงพาทำเงินไปที่ 1 เกมพาลบไป 4 เกม คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 20% นะครับและ rate ราคาคู่นี้ครับก็เปิดมาที่เจ้าบ้านอย่างล็องต่ออยู่ที่ราคา 1 ลูกนะครับราคาก็ค่อนข้างจะแข็งนะจะมีแค่สำนักเดียวนะครับก็จะเปิดไปที่ราคาครึ่งครบลูกราคาณตอนนี้นะครับราคามาอยู่ที่เจ้าบ้านอย่างล็องนะครับต่ออยู่ที่ราคา 1 ลูกแล้วก็ราคาน้ำเนี่ยเทไปทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างล็องเลยนะถ้าเราไปต่อล็องนะครับราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.82 ถ้าเราเป็นล็องแรงทีมเยือนราคาน้ำจะอยู่ที่ 2.09 นะครับก็ซึ่งคู่นี้ครับเป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมถ้ามองถึงสถานการณ์ณชั่วโมงนี้นะครับเจ้าบ้านอย่างล็องนะที่อยู่อันดับที่ 2 ก็ถือว่าตามทฤษฎียังคงมีลุ้นคว้าแชมป์ลีกเอิงในฤดูกาลนี้ได้นะเนื่องจากแต้มล้วนเนื่องจากคะแนนยังไม่ขาดจากปารีสแซงต์แชร์แมงซึ่งก่อนหน้านี้นะครับปารีสแซงต์แชร์แมงนะฮะคะแนนค่อนข้างจะทิ้งขาดบรรดาอันดับ 2 ไม่ว่าจะเป็นล็องกับมาร์เซย์ที่สลับมาอยู่อันดับที่ 2 นะแต่ช่วงหลังครับเป็นเปแอสเชนะครับหรือว่าปารีสเนี่ย พลาดบ่อยนะครับทำให้แต้มเนี่ยยังไม่ขาดฉะนั้นครับตามทฤษฎีนะล็องยังคงมีโอกาสคว้าแชมป์ลีกเอิงได้ซึ่งตอนนี้แข่งไปทั้งหมด 34 นัดนะครับยังเหลือการแข่งขันอีก 4 นัดแล้วก็ล็องนะมีคะแนนตามหลังเปแอสเชอยู่เพียงแค่ 6 คะแนนเพียงนั้นความหวังของล็องยังคงมีอยู่นะครับส่วนฝั่งแรงนะครับก็ถือว่าสถานการณ์ณตอนนี้ค่อนข้างจะชิวๆละเนื่องจากแรงนะครับไม่มีลุ้นพื้นที่ฟุตบอลยุโรปแล้วก็ไม่ต้องลุ้นหนีตกชั้นนะครับแรงก็ จะมาเตะให้ครบตามโปรแกรมที่เหลือแล้วก็จะเตะเพื่อแฟนบอลเพื่อสปิริตเท่านั้นนะครับและถ้าเรามาดูสถิติตัวเลขต่างๆนะหลายๆสถิตินะครับทุกๆอย่างเนี่ยเทไปทางฝั่งล็องหมดเลยไม่ว่าจะเป็นฟอร์มการเล่นล็องณชั่วโมงนี้ถือว่าฟอร์มค่อนข้างจะโหดเอาเรื่องจาก 5 เกมหลังสุดล็องเก็บชัยชนะได้ถึง 4 เกมนะแล้วก็เป็น 3 เกมหลังสุดที่ล็องนะครับเก็บชัยชนะได้ 3 เกมรวดไม่ว่าจะเป็นการเอาชนะโมนาโกเอาชนะตูลูสแล้วก็เอาชนะมาร์เซยซึ่งทั้ง 3 ทีมที่ล็องเจอนะครับก็ถือว่าไม่ใช่งานง่ายเลยนะครับแล้วก็เป็น 3 เกมหลังสุดที่ล็องพาทำเงินทั้ง 3 เกมเลยส่วนฝั่งแรงนะครับฟอร์มไม่ดีเลยนะครับมีเก็บชนะได้เกมเดียวจาก 5 เกมหลังสุดนะก็เป็นเกมล่าสุดที่เอาชนะลิวมาได้ด้วยสกอร์1-0 จากฟอร์มการเล่นใจนะชัดว่าล็องฟอร์มสดกว่านะครับบวกกับ head to head คู่นี้เจอกันทีไรมักจะเป็นล็องนะทำผลงานได้ดีกว่าแร็งนะซึ่งล็องนะครับเก็บชัยชนะได้ 4 เกมจาก 5 เกมหลังสุดที่ทั้ง 2 ทีมนี้ได้เคยเจอกันแล้วก็เป็นแร็งไม่เคยเอาชนะล็องได้เลยคู่นี้ครับก็เหมือนกับบอลแพ้ทางจริงๆนะครับถ้าเทียบจากราคาที่เปิดมาวันนี้ครับเป็นล็องต่ออยู่ที่ราคา 1 ลูกคู่นี้ครับถ้าจะลุ้นทำกำไรนะคู่นี้ผมแนะนำว่าอยู่ต่อฝั่งล็องผมมองว่าได้ลุ้นมากกว่ายืนพื้นผมมองว่าวันนี้3แต้มหรือว่า1เม็ดล็องมีนะที่เราต้องลุ้นกันหน่อยก็คือว่าลุ้นตรงที่ล็องนะครับจะกดเม็ดที่2ได้ไหมคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างล็องไปรอลุ้นเม็ดที่2ฟันธง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ 5 คู่ในค่ำคืนวันศุกร์นี้นะครับทั้ง 5 คู่ในวันนี้เนี่ยเพื่อนๆชอบคู่ไหนเป็นพิเศษนะก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับและนอกเหนือจากทั้ง 5 คู่ที่ผมได้คัดมาวิเคราะห์ในวันนี้นะเพื่อนๆต้องการรับทัศนะในคู่อื่นเนี่ยก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามที่ผมได้เลยนะที่ไลน์ที่ขึ้นโชว์อยู่บนหน้าจอนี้เลยนะครับที่ไลน์ @jos88 ที่ลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์หรือว่าที่ QR Code นะครับสามารถหยิบมือถือนะฮะสแกนแล้วก็ส่งเพิ่มผมเป็นเพื่อนเพื่อขอรับทัศนะในคู่อื่นแล้วก็ขอรับทัศนะทีเด็ด VVIP ก็ได้นะครับ และทั้ง 5 คู่ในวันนี้ผมจะสรุปสั้นๆ อีกหนึ่งรอบ คู่แรกครับ FC โตเกียวกับคาวาซากิ ฟรอนตาเล่คู่นี้เลทเปิดมาเป็นทีมเยือนอย่างฟรอนตาเล่ต่ออยู่ที่คาปปอคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่ฟรอนตาเล่คู่ที่2ครับโคโลนกับแฮร์ธ่า เบอร์ลินคู่นี้เลทเปิดมาเป็นโคโลนเจ้าบ้านต่ออยู่ที่ราคาครึ่งลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่โคโลนคู่ที่3ครับลาซิโอกับเลชเช่คู่นี้เลทเปิดมาเป็นลาซิโอต่ออยู่ที่ราคาครึ่งกับลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่เจ้าบ้านอย่างลาซิโอคู่ที่4ครับมายอร์ก้ากับกาดิชนะครับคู่นี้เลทเปิดมาเป็นเจ้าบ้านอย่างมายอร์ก้าต่ออยู่ที่ราคาปปคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่กาดิชคู่ที่5ครับล็องเจอกับแร็งส์คู่นี้เลทเปิดมาเป็นเจ้าบ้านอย่างล็องต่ออยู่ที่ราคา1ลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่ล็อง และท้ายนี้นะครับผมจอร์จก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกๆท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อๆไปนะครับ การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดใส่ได้นะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ